สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโบ ชญาดาอดีตคนรักย่องควงพี่สาวไปกันสองต่อสองหากย้อนกลับไปตกเป็นข่าวถึงความสัมพันธ์ที่เกินเลยพี่สาวภรรยากับสามีน้องสาวอย่างหนาหูบ่อยครั้งสำหรับแบมจณิศตา ลิ่วเฉลิมวงศ์กับฟลุคเกริกพลมัสยวณิชล่าสุดฝ่ายชายก็ได้แก้ข้อกล่าวหาต่างๆโดยยืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจของตนอีกครั้งทั้งนี้เจ้าตัวเผยว่าตนเองไปไหนมาไหนกับพี่ภรรยาบ่อยๆก็จริงแต่ก็เป็นไปในลักษณะของคนในครอบครัวส่วนที่มีภาพจูงมือนั้นเจ้าตัวบอกว่าเป็นเพราะมุมกล้องที่ถ่ายขณะที่ภาพที่สะกิดกันอย่างโน้นอย่างนั้นก็เพราะเป็นความสนิทกันนั่นเองเจ้าตัวกล่าวว่ากับพี่แบมก็เป็นความสัมพันธ์แบบครอบครัวก็มีไปไหนมาไหนสองต่อสองบ้างแต่ก็ไปแบบบริสุทธิ์ใจซึ่งผมคิดว่าคนนี้คงไม่เป็นข่าวที่สุดแล้วแต่ก็เป็นข่าวจนได้ที่มีภาพเดินจูงมือกันก็เป็นเพราะมุมกล้องที่ถ่ายเหมือนกับการที่เราสนิทกันก็มีสะกิดกันบ้างชวนไปดูโน่นดูนี่ชี้โน่นสะกิดให้หันไปดูซึ่งเรื่องนี้ผมไม่คิดมากนะครับเพราะเราคบกันด้วยความบริสุทธิ์ใจและไม่คิดหรือครับว่าแบมมีแฟนอยู่แล้วก็ได้ถึงแม้จะมีข่าวและภาพออกมาบ่อยครั้งแต่แทนที่เจ้าตัวจะพยายามวางตัวไม่ให้เป็นข่าวกลับตรงกันข้ามโดยหนุ่มฟลุกบอกว่าระยะหลังๆนี้เวลาไปไหนมาไหนกับพี่ภรรยาจึงต้องพยายามหลบการจับตามองส่วนสาเหตุที่ต้องไปกับพี่ภรรยาสองต่อสองบ่อยๆเป็นเพราะภรรยาโบ ชญาดาไม่ค่อยจะว่างเช่นเดียวกับเพื่อนคนอื่นๆโดยเจ้าตัวกล่าวว่าแต่ก่อนไปแบบเปิดเผยบริสุทธิ์ใจก็ตกเป็นข่าวจนได้แต่ตอนนี้พอมันเป็นข่าวมีคนจับตามองก็เลยต้องทำตัวลับๆล่อๆบ้างแต่ก็บริสุทธิ์ใจซึ่งเรื่องนี้โบก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะรู้อยู่แล้วเวลาเราจะไปก็ชวนเขาตลอดแต่โบเขาเป็นคนติดเพื่อนติดงานก็เลยทำให้ต้องไปกับแบมสองคนอีกอย่างช่วงนี้แบมเขาก็ว่างๆเพราะสถานการณ์การเมืองมันเปลี่ยนไปแบมเขาก็สามารถทานอาหารเป็นเพื่อนผมเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้ซึ่งเพื่อนผมก็เพิ่งจะทำงานกันก็ไม่มีใครว่างช่วงพักเที่ยงอีกทั้งแบมจณิศตา ลิ่วเฉลิมวงศ์หลังจากมีภาพโอบไหล่กับนักธุรกิจหน้าตาคล้ายฟลุคเกริกพลอดีตน้องเขยงานนี้เจ้าตัวก็ได้เผยว่าแฟนหน้าตาคล้ายฟลุคเนื่องจากหลังๆตนก็โดนทักว่าหน้าคล้ายโบ ชญาดาน้องสาวเช่นกันและยอมรับตลอดว่าไปไหนมาไหนกับฟลุคและน้องอาชิหลานชายด้วยความบริสุทธิ์ใจซึ่งตอนนี้ก็ยังติดต่อกับฟลุคบ้างในฐานะพ่อของหลานแต่ไม่เคยคุยถึงเรื่องภาพดังกล่าวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์ขอบคุณครับ